สวัสดีค่ะ วันนี้มีเรื่องน่าตื่นเต้นมาก ๆ มาคุยกันค่ะ จาก National Geographic Thailand เราจะมาเจาะลึกเรื่องไดโนเสาร์ชนิดใหม่ล่าสุด ชื่อซูครูรีวัสเตเตอร์
สวัสดีครับ ชื่อซูนี่ฟังแล้วคุ้นๆนะครับ
ใช่ค่ะ ชื่อสกุลซูเนี่ยเขาได้แรงบันดาลใจมาจากปีศาจในหนัง Ghostbusters เลยนะคะ เพราะว่าเขามีเขาตรงรอบดวงตา
อ๋อ เข้าใจเลยครับ
แต่ที่เด็ดกว่าชื่อนะคะ คือหางค่ะ หางที่เป็นเหมือนค้อนปอนอันใหญ่มากๆ วันนี้เราจะมาเอ่อลงรายละเอียดเรื่องนี้กันค่ะ
ครับ การค้นพบซูนี่ถือเป็นเรื่องใหญ่ในวงการบรรพชีวินจริง ๆ ครับ เพราะมันไม่ใช่แค่เอ่อแองกิโลซอร์หรือไดโนเสาร์หางตุ้มหุ้มเกราะทั่วไป แต่มันเป็นฟอสซิลที่สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่เคยพบในอเมริกาเหนือเลยนะครับ
โห สมบูรณ์ที่สุดเลยเหรอคะ
ใช่ครับ คือความสมบูรณ์ระดับนี้มันหายากมาก ๆ ที่พิเศษสุด ๆ เลยก็คือการเก็บรักษาครับ มันดีมาก ดีถึงขนาดที่ยังเห็นเอ่อร่องรอยแผ่นเกราะ หรือแม้แต่เนื้อเยื่ออ่อนบางส่วนที่กลายเป็นหินไปแล้ว
เหลือเชื่อเลยค่ะ
หัวหน้าทีมวิจัยถึงกับบอกว่า นี่เป็นยิ่งกว่าฝันอีกครับ คือความสมบูรณ์แบบนี้มันทำให้เราเห็นรายละเอียดกายภาพที่ไม่เคยชัดขนาดนี้มาก่อนเลย
ฟังดูน่าทึ่งมากค่ะ งั้นมาดูหน้าตามันชัดๆหน่อย นอกจากเขาที่ให้ได้ชื่อซูแล้วเนี่ย ลักษณะอื่นๆ เป็นยังไงบ้างคะ เหมือนรถถังมีชีวิตเลยหรือเปล่า
ใช่เลยครับ ภาพจำของแองคิโลซอร์ก็คือรถถังมีชีวิตดีๆ นี่เอง ผิวหนังของซูเนี่ยจะถูกคลุมด้วยแผ่นเกราะกระดูกที่เรียกว่าออสติโอเดิร์ม มันจะเรียงตัวกันซับซ้อน ซึ่งฟอสซิลชิ้นนี้เอ่อทำให้เราเข้าใจการเรียงตัวของเกราะได้ดีขึ้นมากครับ
อ๋อค่ะ
แล้วที่สำคัญคือมันมีเคราติน ซึ่งเป็นโปรตีนแบบเดียวกับเล็บเรานี่แหละครับ หุ้มทับอีกชั้นหนึ่งทำให้เกราะมันแข็งแรงมาก
โห เกราะหนาสองชั้นเลย แต่เห็นรูปร่างน่ากลัวแบบนี้นะคะ กลับเป็นสัตว์กินพืช ชอบกินพืชอ่อนๆเสียด้วย
ๆ ครับ ใช่ครับ
ใช้กรามเหมือนเสียม ค่อยๆ งับไม่ได้ดุร้ายเหมือนหน้าตาเลย ทีนี้มาถึงไฮไลท์เลยค่ะ หางค้อนปอนนั่นมันพิเศษยังไงคะ เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับ เรื่องหางที่เป็นค้อนเนี่ยเป็นวิวัฒนาการที่เด่นมากๆของพวกแองคิโลซอร์เลยครับ มันเริ่มมีขึ้นเมื่อราวๆเอ่อหนึ่งร้อยถึงเก้าสิบ ล้านปีก่อนสำหรับซูเนี่ยหางมันยาวถึง สอง เมตรเลยนะครับ
สอง เมตร
ครับ แล้วส่วนปลายสุดที่เป็นตุ้มกระดูกเนี่ยกว้างถึง ศูนย์จุดหก เมตร คือมันทั้งหนักแล้วก็แข็งแรงมาก
แล้วชื่อสปีชีส์อะคะคูรูวัสเตเตอร์นี้มีความหมายเกี่ยวกับหางด้วยหรือเปล่า
ใช่เลยครับ ชื่อสปีชีส์คูรูวัสเตเตอร์ครูริวัสเตเตอร์นี้มาจากหางโดยตรงเลยครับ เป็นภาษาละตินแปลตรงๆก็คือ จอมพิฆาตช่วงล่าง หรือผู้ทำลายหน้าแข้ง
ผู้ทำลายหน้าแข้ง โห ชื่อบอกสรรพคุณชัดเจนมาก
ครับ ก็เพื่อเป็นเกียรติแก่พลังทำลายของหางมันนั่นเอง
แล้วหลักฐานเรื่องรอยแผลที่ว่าอาจจะเกิดจากการต่อสู้เนี่ย มันบอกอะไรเราเพิ่มเติมคะ หมายความว่ามันไม่ได้ใช้หางแค่ป้องกันตัวจากพวกนักล่าอย่าง T-Rex อย่างเดียวเหรอคะ
นั่นเป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ ครับ คือจากรอยแผลที่เจอเนี่ย มันเข้ากันได้ดีกับขนาดและรูปร่างของหางตุ้มของแองกิโลซอร์ตัวอื่น มันก็เลยเกิดเป็นสมมติฐานที่เอ่อค่อนข้างมีน้ำหนักขึ้นมาว่า พวกมันน่าจะใช้หางเนี่ยฟาดฟันกันเองด้วย
สู้กันเองเหรอคะ
ครับ อาจจะเพื่อแย่งอาณาเขต หรือว่าแข่งขันกันเพื่อผสมพันธุ์อะไรทำนองนั้นครับ มันก็เลยเปลี่ยนมุมมองที่เราเคยคิดว่า หางมีไว้แค่ป้องกันตัวจากนักล่าอย่างเดียวทำให้เราเห็นภาพพฤติกรรมทางสังคมที่มันซับซ้อนขึ้นไปอีก
น่าสนใจมากเลยค่ะ ที่ฟอสซิลสมบูรณ์แบบนี้ให้ข้อมูลได้ลึกถึงพฤติกรรมเลย แล้วเรื่องราวการค้นพบเจ้าซูนนี่ล่ะคะ เป็นมายังไงไปเจอที่ไหนคะ
เจ้าซูนี่อายุประมาณ เจ็ดสิบหก ล้านปีครับ ค้นพบที่รัฐมอนทานาในสหรัฐอเมริกาเมื่อปี สองพันสิบสี่ คนที่เจอเป็นทีมนักล่าฟอสซิลเอกชนครับ เขาเชื่อกันว่ามันน่าจะตายอยู่ใกล้ๆแม่น้ำโบราณ แล้วซากก็ถูกพัดไป ก่อนจะโดนตะกอนทับถมอย่างรวดเร็ว
อ๋อ ถึงได้สมบูรณ์ขนาดนี้
ครับ ปัจจัยนี้สำคัญมากที่ทำให้สภาพมันดีเยี่ยม พิพิธภัณฑ์ Royal Ontario ในแคนาดาได้ฟอสซิลนี้มาในปี สองพันสิบหก แล้วก็ใช้เวลาศึกษาอยู่พักหนึ่งก่อนจะประกาศให้เป็นไดโนเสาร์ชนิดใหม่อย่างเป็นทางการในปี สองพันสิบเจ็ด ครับ
สรุปได้ว่าซูครูริวาสเตเตอร์ก็คือไดโนเสาร์กินพืชหุ้มเกราะที่เอ่อหน้าตาเท่มากๆ ฟอสซิลก็สมบูรณ์สุดๆ มีหางเป็นอาวุธที่ทรงพลัง ที่อาจจะใช้ทั้งป้องกันตัวแล้วก็สู้กันเองด้วย แถมชื่อยังมาจากปีศาจในหนังดังอีก
ถูกต้องเลยครับ การค้นพบซูนี่จึงเป็นเหมือนหน้าต่างบานสำคัญมาก ๆ ที่เปิดให้เรามองลึกเข้าไปในโลกของพวกแองคิโลซอร์ ไม่ใช่แค่เรื่องกายวิภาคที่ละเอียดขึ้นนะครับ แต่ยังรวมถึงเรื่องเออการเก็บรักษาฟอสซิลในสภาพพิเศษ แล้วก็กระตุ้นให้เราตั้งคำถามเกี่ยวกับพฤติกรรมของพวกมันมากขึ้นด้วย
เป็นการค้นพบที่ให้ข้อมูลเยอะจริง ๆ ค่ะ สุดยอดเลย
ใช่ครับ แล้วมันก็ทำให้เราอดคิดต่อไปไม่ได้นะครับว่า ฟอสซิลที่สมบูรณ์เป็นพิเศษแบบนี้เนี่ย มันจะยังมีความลับอะไรซ่อนอยู่อีกบ้าง ที่อาจจะช่วยให้เราประติดประต่อภาพชีวิต แล้วก็เอ่อระบบนิเวศของไดโนเสาร์เมื่อหลายสิบล้านปีก่อนได้ชัดเจนมากขึ้นไปอีกในอนาคตนะครับ